พบกันอีกครั้งกับช่องร้อยเรื่องราว Podcast ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เออหลายๆ คนน่าจะเคยสงสัยวนเวียนอยู่ในความคิดนะครับ นั่นก็คือเรื่องความฉลาดแล้วก็ IQ หรือ IQ นี่แหละครับ มันคืออะไรกันแน่ วัดกันได้จริงไหม แล้วเออปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อระดับความฉลาดของเรา
สวัสดีค่ะ ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องคะแนนสอบหรือตัวเลขอย่างเดียว ความฉลาดจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเกี่ยวกับความสามารถหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ มีทั้งส่วนที่อาจจะแบบว่าติดตัวมาแต่เกิดที่เราเรียกว่าพันธุกรรม แล้วก็ส่วนที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือที่พัฒนาขึ้นจากสิ่งแวดล้อม การเรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่าง ๆ ในชีวิตเราค่ะ
ครับ พอพูดถึงเรื่องนี้ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวคนส่วนใหญ่เลยก็คงเป็นเอ่ออัจฉริยะอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ใช่ไหมครับ หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาริลินวอสซาวออง ผู้หญิงที่เขาว่ากันว่าเคยมี IQ สูงที่สุดในโลก เรื่องราวของคนเหล่านี้ก็น่าจะให้แง่คิดอะไรบางอย่างกับเราได้เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับความฉลาด
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ เราจะมาลองสำรวจดูว่า ความหมายจริง ๆ ของความฉลาดเนี่ยมันคืออะไร แล้ววิธีการวัดผลอย่าง IQ เนี่ยมันมีที่มาที่ไป มีข้อจำกัดยังไงบ้าง ปัจจัยอะไรที่มีอิทธิพลต่อมัน แล้วมันสัมพันธ์กับสมองกับการทำงานของสมองเรายังไง และที่สำคัญเลยนะคะ คือความต่างระหว่างคำว่า ฉลาดหรือ intelligence กับคำว่าอัจฉริยะหรือ genius ซึ่งเราจะพยายามคุยกันแบบให้เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ค่ะ
ดีเลยครับ งั้นเราเริ่มจากคำถามเบสิกที่สุดก่อนเลย ความฉลาดเนี่ยจริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่ครับ ฟังดูเหมือนมีคนให้คำจำกัดความไว้เยอะแยะไปหมดเลย
ที่ริเริ่มเรื่องแบบทดสอบ IQ เนี่ยเขาก็มองว่าความฉลาดคือความสามารถในการตัดสินใจที่ดี มีเหตุผล มีสามัญสำนึก แต่ถ้าเป็นนักจิตวิทยาอีกท่านอย่างทอนไดค์เขาจะเน้นไปที่ความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดี ส่วนเพียเจตก็จะมองในมุมของการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม หรืออย่างเว็กซ์เลอร์คนสร้างแบบทดสอบ IQ ที่นิยมมาก ๆ ในปัจจุบันนะคะ เขาให้คำจำกัดความที่ค่อนข้างครอบคลุมค่ะ ว่าเป็นความสามารถโดยรวมของคนเรา ในการคิดอย่างมีเหตุผลทำอะไรอย่างมีเป้าหมาย แล้วก็จัดการกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม ฟังดูเหมือนจะเน้นไปทางทักษะการคิด การปรับตัว แล้วก็เอ่อการเรียนรู้จากประสบการณ์ในชีวิตประจำวันเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หัวใจหลักก็ประมาณนั้นเลยค่ะ มันครอบคลุมไปถึงความสามารถในการใช้เหตุผล การวางแผน การแก้ปัญหาต่างๆ การคิดในเชิงนามธรรม คือคิดเรื่องที่มันซับซ้อน จับต้องไม่ได้ หรือเข้าใจแนวคิดยากๆได้ รวมถึงการเรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่ว่าท่องจำเก่ง หรือเรียนเก่งในห้องเรียนอย่างเดียวค่ะ
ครับ แล้วความสามารถพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองหรือว่ามันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลยครับ
นักจิตวิทยาส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นศักยภาพพื้นฐานที่มีมาแต่กำเนิดนะคะ หรือที่เราเรียกว่า innate potential แต่อันนี้สำคัญมากค่ะ ศักยภาพตรงนั้นน่ะจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน สิ่งแวดล้อม การเลี้ยงดู การศึกษา ประสบการณ์ต่างๆ เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆมากๆเลยค่ะ มันเหมือนกับเรามีเมล็ดพันธุ์ที่ดี คือพันธุกรรมใช่ไหมคะ แต่จะโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงได้ ก็ต้องมีดินดี น้ำดี แสงแดดเหมาะสม คือสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วย ที่น่าสนใจคือความฉลาดไม่ใช่เรื่องความจำเพียวๆนะคะ คนฉลาดมากๆ อาจจะขี้ลืมก็ได้ค่ะ <laughs> แล้วก็ไม่ใช่ทักษะเฉพาะทางที่แบบฝึกฝนจนเก่งมากๆ เหมือนนักกีฬาหรือนักดนตรีด้วย แล้วก็ต้องย้ำเลยนะคะว่าการมี IQ สูง ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีมีคุณธรรมเสมอไป อันนี้เป็นคนละเรื่องกันเลยค่ะ จริงๆ มีการแบ่งประเภทของความฉลาดด้วยนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น อย่างที่ทอนไดฟ์กับนักจิตวิทยาอีกท่านชื่อแกเรตเคยแบ่งไว้คร่าวๆนะคะ เป็น สาม ประเภท คือ หนึ่ง. ความฉลาดเชิงรูปธรรมหรือ concrete intelligence อันนี้คือความสามารถในการเข้าใจ จัดการกับสิ่งของ วัตถุ หรือสถานการณ์ที่มันจับต้องได้ มองเห็นภาพชัดๆ เช่น ทักษะของวิศวกรที่ทำงานกับเครื่องจักร หรือช่างซ่อมที่แก้ปัญหากลไกต่างๆ ค่ะ สอง. คือความฉลาดเชิงนามธรรมหรือ abstract intelligence อันนี้จะเกี่ยวกับความสามารถในการจัดการกับภาษา สัญลักษณ์ ตัวเลข หรือแนวคิดที่เป็นนามธรรม คิดเรื่องซับซ้อนในหัวได้ ซึ่งอันนี้จำเป็นมาก ๆ ในการเรียนรู้ทางวิชาการ อย่างเช่นครู อาจารย์ หมอ นักวิทยาศาสตร์ หรือนักปรัชญาค่ะ แล้วก็ สาม. ความฉลาดทางสังคมหรือ social intelligence อันนี้คือความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของคนอื่น การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนได้อย่างเหมาะสม รู้วิธีวางตัว เข้าใจสถานการณ์ทางสังคม อย่างเช่นพวกผู้นำ นักการทูต นักขายหรือนักสังคมสงเคราะห์ค่ะ
โหฟังดูแล้วความฉลาดนี่มันมีหลายมิติมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเก่งเลขเก่งภาษาอย่างเดียวจริง ๆ งั้นถ้าจะลองสรุปคุณสมบัติเด่น ๆ ของความฉลาดโดยรวม พอได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
อืม ถ้าให้สรุปแก่นๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง. มันเป็นศักยภาพที่ติดตัวมาแต่กำเนิด สอง. ช่วยให้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้เร็ว สาม. ช่วยให้มองการไกล คาดการณ์ผลลัพธ์ได้ สี่. คือรู้จักนำประสบการณ์เก่าๆ มาปรับใช้ได้ ห้า. ช่วยให้แยกแยะถูกผิดหรือตัดสินใจได้ดีขึ้น หก. พัฒนาการส่วนใหญ่มันจะเกิดเร็วมากในช่วงวัยเด็กถึงวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ เจ็ด. พันธุกรรมมีบทบาทเป็นพื้นฐาน แต่สิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆเนี่ยจำเป็นสุดๆ เลยค่ะ ต่อการพัฒนาให้เต็มศักยภาพ ส่วนเรื่องพัฒนาการตามวัยนะคะ โดยทั่วไปความสามารถทางสติปัญญาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเร็วมากในวัยเด็ก แล้วก็จะค่อยๆ ช้าลงในช่วงวัยรุ่นค่ะ แต่ว่ามันจะไปถึงจุดสูงสุด หรือว่าเริ่มคงที่ตอนอายุเท่าไหร่กันแน่ อันนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เลยค่ะ ก็มีหลายทฤษฎี บางคนบอก สิบสี่ถึงสิบหก ปี บางคนบอก สิบแปด หรืออาจจะไปถึง ยี่สิบสอง ปีก็มี ซึ่งมันก็อาจจะต่างกันไปในแต่ละคน หรือในความสามารถย่อยๆ แต่ละด้านด้วยค่ะ
พอเข้าใจภาพรวมของความฉลาดแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคย และก็อยากรู้กันมาก ก็คือ IQ เนี่ยแหละครับ IQ ไอการวัดผลแบบนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ค่ะ ต้องย้อนกลับไปที่ฝรั่งเศสเลยค่ะ ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นักจิตวิทยาชื่ออัลฟองส์บิเน่เนี่ย เขาได้รับมอบหมายให้หาวิธีคัดกรองเด็กนักเรียนที่อาจจะมีปัญหาการเรียนรู้ ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ คือจุดประสงค์ดั้งเดิมเลยนะคะ คือเพื่อช่วยเหลือเด็ก ไม่ใช่เพื่อจัดอันดับหรือตัดสินใคร แต่ต่อมาแนวคิดนี้ก็ถูกพัฒนาต่อยอดไปในหลาย ๆ ประเทศค่ะ จนกลายเป็นแบบทดสอบมาตรฐานที่ใช้วัดสิ่งที่เรียกว่าความสามารถทางปัญญา หรือ cognitive abilities กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน การวัดผล IQ เนี่ยเขาจะทำให้มันเป็นมาตรฐานค่ะ คือเทียบกับคนในวัยเดียวกัน โดยกำหนดให้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ร้อย พอดีเป๊ะ คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ จะมีคะแนน IQ อยู่ในช่วง แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ถ้าคะแนนสูงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ก็จะถือว่าค่อนข้างสูง หรือที่อาจจะเรียกว่ากลุ่ม gifted หรือเด็กปัญญาเลิศ ส่วนถ้าต่ำกว่า เจ็ดสิบ ก็อาจจะบ่งชี้ถึงภาวะบกพร่องทางสติปัญญา หรืออาจจะต้องการการสนับสนุนพิเศษในการเรียนรู้ค่ะ
แต่ก็มีคำถามคาใจหลายคนนะครับว่า ไอ้คะแนน IQ สูงๆเนี่ย มันแปลว่าคนนั้นฉลาดกว่าคนอื่นจริง ๆ หรือเปล่า หรือจะประสบความสำเร็จมากกว่าแน่ ๆ หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยคะแนน IQ สูงไม่ได้แปลว่าฉลาดกว่าในทุกๆ ด้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้การันตีว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าเสมอไปด้วย มีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก ๆ เขาชี้ว่าคะแนน IQ ที่สูงเนี่ยมักจะมีความสัมพันธ์กับแรงจูงใจที่สูงกว่าด้วยซ้ำ ซึ่งไอ้เจ้าแรงจูงใจนี่แหละค่ะ ที่ดูเหมือนจะเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่ผลักดันให้คนเราพยายามทำสิ่งต่างๆ จนสำเร็จได้ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องสุขภาพ แล้วก็อายุที่ยืนยาวกว่าด้วย แต่ก็ไม่ใช่ว่าคะแนน IQ สูงปุ๊บจะอายุยืนปั๊บนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเกี่ยวโยงกันมากกว่านั้นค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของสมองอย่างเดียวจริง ๆ แล้วถ้าอย่างนั้นปัจจัยอะไรบ้างครับที่มีอิทธิพลต่อระดับ IQ ของคนเรา อะไรมีผลมากกว่ากันครับ ระหว่างพันธุกรรมที่เราเกิดมาพร้อมกับ กับสิ่งแวดล้อมที่เราเติบโตขึ้นมา
เรื่องนี้เป็นประเด็นคลาสสิกที่ถกเถียงกันมานานเลยค่ะ พันธุกรรมมีบทบาทสำคัญแน่นอนค่ะ มีการประเมินกันว่าปัจจัยทางพันธุกรรมอาจจะอธิบายความแตกต่างของ IQ ระหว่างบุคคลได้ราวๆ สามสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งเป็นช่วงที่กว้างมากนะคะ มันสะท้อนว่าเรื่องนี้มันซับซ้อน แต่ สิ่งแวดล้อมนี่แหละค่ะที่เป็นตัวกำหนดว่าศักยภาพทางพันธุกรรมที่ติดตัวมานั้นน่ะ จะถูกขัดเกลาแล้วก็พัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน มีงานวิจัยเรื่องการรับเลี้ยงเด็กเป็นบุตรบุญธรรมที่ชัดเจนมากเลยค่ะ เขาพบว่าเด็กที่ถูกรับเลี้ยงในครอบครัวที่มีสถานะทางเศรษฐกิจและสังคม เอส อี เอส สูงกว่าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมี IQ สูงกว่าเด็กที่ถูกรับเลี้ยงในครอบครัวที่มี เอส อี เอส ต่ำกว่า เฉลี่ยแล้วประมาณ สิบสอง คะแนนเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ชี้ให้เห็นอิทธิพลของสภาพแวดล้อมได้ชัดเจนมากๆค่ะ
โห สิบสอง คะแนนนี่ไม่น้อยเลยนะครับ ถือว่าเยอะเหมือนกัน แล้วมีปัจจัยอะไรในสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลชัดเจนเป็นพิเศษอีกบ้างไหมครับ
อืม มีค่ะ มีงานวิจัยชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งที่ทำในประเทศอินเดีย ศึกษาเด็กนักเรียนเป็นพันคนเลย อายุ สิบสองถึงสิบหก ปี เขาพบความสัมพันธ์ที่น่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ ระหว่างคะแนน IQ กับปัจจัยแวดล้อม เช่น ถิ่นที่อยู่ เด็กที่อยู่ในเมืองมีแนวโน้ม IQ สูงกว่าเด็กในชนบท อาจจะเพราะว่าโอกาสทางการศึกษา สิ่งกระตุ้นทางปัญญามันเข้าถึงได้ง่ายกว่า การออกกำลังกาย เด็กที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเออในงานวิจัยเขาวัดที่มากกว่า ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ มีแนวโน้ม IQ สูงกว่ากลุ่มที่ออกกำลังกายน้อย รายได้ครอบครัว อันนี้ก็ชัดเจนค่ะ ครอบครัวรายได้สูงสัมพันธ์กับ IQ ลูกที่สูงกว่า อาจจะเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการ โอกาสทางการศึกษา สภาพแวดล้อมที่บ้านที่ดีกว่า ระดับการศึกษาของพ่อแม่ พ่อแม่ที่จบการศึกษาสูงอย่างปริญญาตรีขึ้นไป ลูกก็มีแนวโน้ม IQ สูงกว่า อาชีพของพ่อ พ่อที่มีอาชีพเป็นกลุ่มวิชาชีพ หรือกึ่งวิชาชีพ ลูกก็มีแนวโน้ม IQ สูงกว่าเหมือนกันค่ะ
อือหือ ชัดเจนเลยนะครับว่าปัจจัยในชีวิตประจำวันพวกนี้มีผลจริง
ใช่ค่ะ และนอกจากนี้งานวิจัยอื่น ๆ ทั่วโลกก็ยังชี้ไปที่ปัจจัยอื่น ๆ อีกเยอะเลยค่ะ เช่น ภาวะโภชนาการ การขาดสารอาหารรุนแรง โดยเฉพาะธาตุเหล็กในวัยเด็กเนี่ยส่งผลเสียต่อสมองชัดเจนมาก การเลี้ยงดู การได้รับกระตุ้นทางปัญญาที่บ้าน การพูดคุย อ่านหนังสือให้ฟัง หรือแม้แต่คุณภาพความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกก็สำคัญ คุณภาพโรงเรียน อันนี้ก็แน่นอนว่ามีผล สารพิษในสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นสารตะกั่วก็ทำลายเซลล์สมองได้ หรือแม้แต่การได้รับนมแม่ในช่วงทารก ก็มีงานวิจัยเชื่อมโยงกับพัฒนาการทางสติปัญญาที่ดีกว่าด้วยนะคะ สรุปก็คือ สภาพแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นตัวปั้นที่แท้จริงเลย ของศักยภาพที่เรามีมาตั้งแต่เกิด
ฟังดูแล้วสิ่งแวดล้อมนี่แทบจะเป็นทุกอย่างเลยนะครับ น่าทึ่งมาก ทีนี้ขยับมาดูที่ตัวฮาร์ดแวร์บ้าง เรื่องของสมองล่ะครับ มันเกี่ยวข้องกันยังไงไอ้ที่เขาพูดกันว่าสมองใหญ่กว่าจะฉลาดกว่า อันนี้จริงไหมครับ
คำถามยอดฮิตเลยค่ะ ถ้าตอบแบบสั้นๆเลยนะคะ ก็คือไม่เสมอไปค่ะ ถ้าเราดูแค่ขนาดสมองแบบสมบูรณ์ คือขนาดใหญ่จริง ๆ เนี่ย วาฬสเปิร์มหรือช้างมีสมองใหญ่กว่าเราเยอะมากเลยนะคะ แต่เราก็คงไม่คิดว่าเขาฉลาดกว่ามนุษย์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราดูขนาดสมองเทียบกับขนาดตัวหรือ relative size เนี่ย สัตว์ตัวเล็กๆ อย่างหนูผี จะมีสัดส่วนสมองต่อตัวที่ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้ฉลาดที่สุด มนุษย์เรามีสัดส่วนสมองต่อน้ำหนักตัวประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าสูงนะคะในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ก็ยังไม่ใช่ที่หนึ่งอยู่ดีค่ะ มันมีค่าที่นักวิทยาศาสตร์พยายามวัดเหมือนกันค่ะ เรียกว่า E Q Encephalization Quotient คือดูว่าสมองของสัตว์ชนิดนั้นๆ มันใหญ่กว่าที่ควรจะเป็นแค่ไหน เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของสัตว์ประเภทเดียวกันที่มีขนาดตัวเท่ากัน ซึ่งมนุษย์เราเนี่ยมีค่า E Q สูงที่สุดเลย รองลงมาก็พวกโลมาบางชนิด แต่ค่านี้ก็ยังอธิบายได้ไม่ได้ทั้งหมดอยู่ดีค่ะ เพราะว่าลิงบางชนิดอย่างคาปูชิน มี E Q สูง แต่กอริลลาที่เรารู้ว่าฉลาดมากกลับมี E Q ไม่สูงเท่าไหร่
อ้าวเหรอครับ งั้นถ้าไม่ใช่ขนาดโดยรวมแล้วเราต้องดูที่อะไรในสมองแทนล่ะครับ ถึงจะเกี่ยวกับความฉลาด
จุดสำคัญน่าจะอยู่ที่เปลือกสมองค่ะ หรือ cortex ซึ่งเป็นส่วนนอกของสมองใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการคิดขั้นสูง การรับรู้ การใช้ภาษาในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ทีนี้สิ่งที่สำคัญกว่าขนาดหรือความหนาของ cortex ซึ่งจริง ๆ มนุษย์และไพรเมตอื่น ๆ มี cortex หนากว่าวาฬหรือช้างอีกนะคะ ก็คือจำนวนเซลล์ประสาทหรือ neurons ที่อัดแน่นอยู่ใน cortex และความหนาแน่นของมันค่ะ ที่เรียกว่า neuron packing density หรือ N P D
อ๋อ หมายความว่าถึงสมองเราจะเล็กกว่าช้าง แต่เซลล์ประสาทในส่วนสำคัญอย่างคอร์เทกซ์เนี่ย มันเยอะกว่า แล้วก็อัดแน่นกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ มนุษย์เรามีจำนวนเซลล์ประสาทในคอร์เทกซ์มากที่สุดในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลยนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก พันล้านเซลล์ ทั้งๆที่สมองเราไม่ได้ใหญ่ที่สุด นั่นก็เพราะว่าเซลล์ประสาทของเรามีขนาดเล็กกว่า แล้วมันก็อัดตัวกันแน่นกว่ามากในกลุ่มไพรเมตเมื่อเทียบกับสัตว์ใหญ่ชนิดอื่นค่ะ แล้วนอกเหนือจำนวนเซลล์นะคะ อีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ประสิทธิภาพในการประมวลผลข้อมูลหรือ Information Processing Capacity I P C หรือพูดง่ายๆก็คือ สมองมันทำงานได้เร็วแค่ไหน ซึ่งมันขึ้นอยู่กับ สอง อย่างหลักๆ ค่ะ หนึ่ง คือระยะห่างระหว่างเซลล์ ยิ่งอัดแน่น ระยะก็ยิ่งสั้น สัญญาณก็น่าจะไปได้เร็วขึ้น และ สอง คือความเร็วในการส่งสัญญาณประสาทผ่านสายไฟของสมองที่เรียกว่าแอ็กซอนนะคะ ซึ่งความเร็วนี้ก็ขึ้นกับปัจจัยอื่น ๆ อีก มนุษย์เราได้เปรียบตรงนี้ค่ะ คือมีเซลล์ประสาทในคอร์เทกซ์เยอะมาก และการส่งสัญญาณก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพทำให้ I P C โดยรวมสูง ส่วนวาฬหรือช้างถึงจะมีเซลล์ประสาทมาก แต่ก็น้อยกว่าเราในส่วนคอร์เทกซ์นะคะ แต่เซลล์มันใหญ่กว่าแล้วก็อัดแน่นน้อยกว่าทำให้ระยะห่างมันเยอะ บวกกับความเร็วในการส่งสัญญาณอาจจะช้ากว่าทำให้ประสิทธิภาพการประมวลผลโดยรวมอาจจะสู้เราไม่ได้ สรุปง่ายๆ คือ สมองมนุษย์ไม่ได้ฉลาดเพราะใหญ่ที่สุด แต่เพราะจัดสรรทรัพยากรได้มีประสิทธิภาพที่สุด ทั้งจำนวนเซลล์และความเร็วในการสื่อสารค่ะ นอกเหนือนี้ก็ยังมีเรื่องโครงสร้างเฉพาะส่วนอีกนะคะ เช่น เปลือกสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ที่ซับซ้อนมากในมนุษย์ ซึ่งเกี่ยวกับการวางแผน การตัดสินใจ การควบคุมตัวเอง แต่ที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยคือ สมองของนกบางชนิด อย่างอีกาหรือนกแก้วที่แสดงพฤติกรรมฉลาดสุด ๆ แก้ปัญหาซับซ้อนได้ทั้งๆที่สมองเล็กนิดเดียว นักวิทยาศาสตร์คาดว่าสมองนกเหล่านี้อาจจะมีความหนาแน่นของเซลล์ประสาทสูงมากๆ มาก ๆ ในบางบริเวณทำให้มีประสิทธิภาพการประมวลผลสูงได้เหมือนกัน แสดงว่าเส้นทางสู่ความฉลาดอาจจะมีได้หลายแบบไม่จำเป็นต้องมีสมองใหญ่แบบมนุษย์เสมอไปค่ะ
โห เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ สมองนี่มหัศจรรย์มาก ทีนี้ขอถามอีกคำถามครับ ที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆคำว่าฉลาดหรือ intelligence กับอัจฉริยะหรือ genius นี่มันต่างกันยังไงครับ
ค่ะ เป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ ความฉลาดอย่างที่เราคุยกันมาเนี่ย มันคือความสามารถพื้นฐานในการเรียนรู้ เข้าใจ แก้ปัญหา ปรับตัว ประยุกต์ใช้ความรู้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มีอยู่ในระดับต่างๆ กันไปนะคะ แต่ความเป็นอัจฉริยะหรือ genius เนี่ย เป็นสิ่งที่หายากกว่านั้นมากๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่ฉลาดมากๆ แต่มันคือความฉลาดระดับสูงมากๆ บวกกับความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเลิศ ความคิดริเริ่มที่ไม่เหมือนใครเลย สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือสร้างองค์ความรู้ใหม่ ๆ ที่ก้าวหน้ามาก ๆ ในสาขานั้น ๆ ได้ ต้องมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมาก ๆ เห็นความเชื่อมโยงที่คนอื่นมองไม่เห็น และที่ขาดไม่ได้เลยคือความมุ่งมั่นอดทนอย่างยิ่งยวด ที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จให้ได้ หรือที่เรียกว่า persistence and passion ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าคนที่ฉลาดมาก ๆ หรือมี IQ สูงลิ่วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยะเสมอไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อัจฉริยภาพต้องการส่วนผสมที่มากกว่าแค่พลังสมอง หรือคะแนน IQ สูง ๆ ค่ะ มันต้องมีประกายของความคิดสร้างสรรค์ ความหลงใหล passion แล้วก็ความทุ่มเท dedication ที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขอย้อนกลับไปที่ตัวอย่างคลาสสิกอย่างไอน์สไตน์หน่อยครับ เขาคือภาพจำของอัจฉริยะเลย เรื่อง IQ ของเขานี่จริง ๆ เป็นยังไงกันแน่ครับ เคยมีคนบอกว่าเขาสอบตกเลขด้วยซ้ำจริงไหมครับ
<laughs> เรื่อง IQ ไอน์สไตน์นี่เป็นตำนานเมืองยอดฮิตเลยค่ะ ความจริงก็คือไอน์สไตน์ไม่เคยทำแบบทดสอบ IQ อย่างเป็นทางการเลยนะคะ ตัวเลข ร้อยหกสิบ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ เนี่ย เป็นแค่การคาดเดาหรือประมาณการย้อนหลังเท่านั้นเองค่ะ ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเลยค่ะ ส่วนเรื่องสอบตกเลขนี่ก็ไม่จริงนะคะ เป็นความเข้าใจผิดค่ะ จริง ๆ มีบันทึกว่าเขาเก่งคณิตศาสตร์และฟิสิกส์มากๆ ตั้งแต่อายุยังน้อยเลย แค่เขาอาจจะมีปัญหากับระบบการเรียนการสอนที่มันเคร่งครัดมากๆ ในบางช่วงเท่านั้นเองค่ะ แน่นอนว่าก็มีความพยายามวิเคราะห์ความอัจฉริยะของเขานะคะ บางคนอาจจะชี้ไปที่ความยากลำบากที่เขาดูเหมือนจะมีในการยอมรับทฤษฎีควอนตัมในช่วงหลังๆ หรือบอกว่าทักษะคณิตศาสตร์อาจจะไม่เท่าฟิสิกส์ แต่อีกฝ่ายก็จะแย้งว่าการตั้งคำถามกับควอนตัมเนี่ยมาจากความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆ และความพยายามจะหาทฤษฎีที่ครอบคลุมกว่า ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจ ส่วนคณิตศาสตร์เขาก็ใช้คณิตศาสตร์ขั้นสูงในการพัฒนาทฤษฎีของเขาอยู่แล้วค่ะ
อืม ถ้างั้นความเป็นอัจฉริยะของเขาอาจจะมาจากปัจจัยอื่นนอกเหนือจาก IQ ที่เราคาดเดากัน
ขอความคิดสร้างสรรค์ที่หลุดกรอบมาก ๆ อย่างเช่นการทดลองในความคิดหรือ thought experiment ที่เขาจินตนาการว่าไล่ตามลำแสง ซึ่งนำไปสู่ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนั่นล่ะค่ะ รวมถึงบุคลิกที่กล้าคิดต่าง กล้าตั้งคำถาม ที่น่าสนใจคือพื้นฐานครอบครัวหรือการศึกษาเขาก็ไม่ได้โดดเด่นหรูหราอะไรนะคะ ตอนที่เขาตีพิมพ์ผลงานเปลี่ยนโลกในปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า หรือปีมหัศจรรย์เนี่ย Annus Mirabilis ของเขานั้นน่ะ เขายังเป็นแค่เสมียนธรรมดาธรรมดาในสำนักงานสิทธิบัตรที่สวิตเซอร์แลนด์อยู่เลยนะคะ ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตในมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำ มันแสดงให้เห็นถึงพลังของความคิดความมุ่งมั่น แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ ค่ะ มีเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาชิ้นส่วนสมองของเขาหลังเสียชีวิตด้วยนะคะ ที่มีคนอ้างว่าเจอเซลล์ glial glial cells ซึ่งเป็นเซลล์สนับสนุนเซลล์ประสาทนะคะมากกว่าปกติในบางบริเวณ ซึ่งอาจจะช่วยเรื่องการสื่อสารในสมอง แต่ก็ยังเป็นแค่ข้อสันนิษฐานที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะ ไม่ได้เป็นข้อสรุปชัดเจน
ครับผม แล้วผู้หญิงที่เธอถูกบันทึกว่ามี IQ สูงสุดล่ะครับ มาริลิน วอสวอง เรื่องราวของเธอบอกอะไรเราบ้างครับ
มาริลิน วัสซาองเป็นกรณีที่น่าสนใจมากค่ะ เธอเคยถูกบันทึกใน Guinness Book of World Records จริง ๆ ด้วย IQ สองร้อยยี่สิบแปด จากการทดสอบ Stanford Binet ตอนอายุ สิบ ขวบ ซึ่งคะแนนมันเทียบเท่ากับเด็กอายุเกือบ ยี่สิบสาม ปีเลยนะคะ แต่ภายหลัง Guinness เขาก็เลิกจัดอันดับ IQ สูงสุดไปแล้วค่ะ เพราะเขาก็ตระหนักว่าแบบทดสอบ IQ มันมีความคลาดเคลื่อน แล้วก็ไม่น่าเชื่อถือพอที่จะใช้จัดอันดับแบบนั้นได้ สิ่งที่ทำให้เธอมีชื่อเสียงจริง ๆ ก็คือคอลัมน์ Ask Marilyn ในนิตยสาร Parade ที่เธอตอบคำถามยาก ๆ โดยเฉพาะปัญหาด้านตรรกะและคณิตศาสตร์ อย่างปัญหามอนทีฮอลที่เกี่ยวกับการเลือกประตูในเกมโชว์ว่าควรจะเปลี่ยนใจดีไหม ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องของเธอเนี่ยมันขัดกับสัญชาตญาณคนส่วนใหญ่มาก ๆ เลยค่ะ หรือปัญหาลูกชายสองคน two boys problem คำตอบของเธอมักจะถูกต้องตามหลักการนะคะ แต่ก็สร้างความถกเถียงได้เสมอ สิ่งที่น่าสนใจคือมุมมองของเธอเอง เธอบอกว่า IQ test มันวัดความสามารถบางอย่างได้ แต่ความฉลาดที่แท้จริงน่ะมันซับซ้อนเกินกว่าจะวัดได้ด้วยตัวเลขตัวเดียว ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เราคุยกันมาเลยค่ะ นอกจากแมริลินนะคะ ปัจจุบันก็มีบุคคลอื่น ๆ ที่ถูกอ้างว่ามี IQ สูงมาก ๆ เช่น Terence Tao นักคณิตศาสตร์รางวัล Fields Medal IQ ประมาณ สองร้อยสามสิบ คริสโตเฟอร์ ฮิราตะ นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ IQ ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า หรือแม้แต่นักเขียนบทโทรทัศน์อย่างริกโรสเนอร์ IQ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งความเชี่ยวชาญของพวกเขาก็หลากหลายมากเลยค่ะ แสดงให้เห็นว่าความฉลาดระดับสูงมันปรากฏออกมาในรูปแบบที่ต่างกันจริง ๆ
โอ้
ฟังมาทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพเลยครับว่า เรื่องความฉลาดกับ IQ มันซับซ้อน แต่ก็น่าติดตามจริง ๆ สรุปได้ว่าความฉลาดมีหลายมิติ ไม่ใช่แค่เก่งคำนวณหรือความจำดี การวัดผลด้วย IQ ก็มีประโยชน์ในแง่การประเมินความสามารถบางด้าน แต่ก็มีข้อจำกัดเยอะ พันธุกรรมเป็นเหมือนพิมพ์เขียวเริ่มต้น แต่สิ่งแวดล้อม การเลี้ยงดู โอกาสต่างๆ นี่แหละคือปัจจัยสำคัญที่ปั้นเราขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ และเรื่องสมองก็ไม่ได้ตัดสินกันที่ขนาดนะคะ แต่เป็นเรื่องของจำนวนเซลล์ ความหนาแน่น การเชื่อมต่อ แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานมากกว่า และที่สำคัญ ความเป็นอัจฉริยะนั้นยิ่งใหญ่กว่าแค่ความฉลาด มันคือส่วนผสมของสมองที่ยอดเยี่ยม ความคิดสร้างสรรค์ที่แตกต่าง แล้วก็ความมุ่งมั่นทุ่มเทที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะพูดได้ว่า ความฉลาดที่แท้จริงในชีวิตประจำวัน อาจไม่ใช่แค่ตัวเลข IQ แต่คือความสามารถในการปรับตัว เรียนรู้จากความผิดพลาด แก้ปัญหาที่เราเจอในชีวิต แล้วก็อาจจะรวมถึงการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม
ถูกต้องเลยค่ะ และในโลกยุคข้อมูลข่าวสารที่มันถาโถมใส่เราตลอดเวลาแบบนี้นะคะ บางทีการกลับมาทำความเข้าใจธรรมชาติของความฉลาดในแง่มุมต่างๆ ทั้งจุดแข็ง จุดอ่อน ข้อจำกัดของมัน และการหาวิธีพัฒนาศักยภาพของเรา ให้เต็มที่ทั้งด้านสติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการปรับตัวเนี่ย อาจจะสำคัญกว่าการพยายามหาตัวเลขมาวัดค่ามันเพียงอย่างเดียวก็ได้นะคะ คำถามที่น่าจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อก็คือ เราจะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมแบบไหน ทั้งในระดับครอบครัว โรงเรียน สังคม หรือแม้แต่ในใจเราเอง ที่จะเอื้อต่อการปลดล็อกศักยภาพเหล่านี้ ให้เบ่งบานออกมาได้อย่างเต็มที่ที่สุด
เป็นคำถามที่ท้าทายและน่าคิดมาก ๆ ครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึก และมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องร้อยเรื่องราว Podcast นะครับ และพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปครับ